อาจารย์อันนี้มุมนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าตอนนี้สังคมเราเนี่ยเข้าใจคนไข้ติดโควิดว่ายังไง
ช่วงปี 2020 เนี่ย ตรงนี้เป็นปัญหาเยอะมากนะครับว่าคนที่หายจากออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สังคมยังไม่ค่อยยอมรับอะไรเงี้ยนะฮะคือหมายความว่า
อืม
บางที่ไม่ให้กลับเข้าหมู่บ้าน
อืม
อะไรเงี้ยแม้โรงพยาบาลจะยืนยันแล้วว่าหายแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อื ม
ให้ไปกักตัวอยู่ที่ที่หนึ่งก่อนครบอีก 14 วันก่อนหรืออะไรเงี้ยหรือว่าโดนหรือคนไข้ที่กลับมาติดตามการรักษาก็มาแบบพูดให้ฟังว่าแบบจะเข้าไปที่ทำงานหรือไปอะไรก็คนก็ยังมองว่าอันเนี้ยมันเป็นเพราะมันเป็นเรื่องใหม่อยู่ตอนนั้นนะครับอันเนี้ยติดโควิดอะไรเงี้ยอยากเข้ามาหรือบางคนก็แบบเสียงานเสียอะไรไปเลยเยอะอยู่ช่วงนั้นเป็นปัญหาเยอะมากอยู่ปีที่แล้วนะครับ
อืม ค่ะค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
แต่พอปริมาณผู้ป่วยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นผมว่า ปัญหาเหล่านี้มันลดลงอยู่ลดลงในแง่คนคุ้นชินแล้วว่ามันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงสักต้นปี 2021 ยังมีบ้างที่แบบโรงพยาบาลให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วแต่ชุมชนยังไม่ให้กลับชุมชนอะไรเงี้ยนะครับยังมีอยู่ประปรายแต่ช่วงหลังๆนี่มันเยอะซะจน
อื ม อืม
คือทุกคนต้องชินแล้วแหละไม่มันต้องชินแล้วแหละว่า
ก็ชินแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็ปรับตัวได้ละอืม
ยังเวลาผมหายใหม่ๆเนี่ยแม้แต่ในโรงพยาบาลนะเขาก็ยังเอ๊ะคุณหมอหายดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะฉะนั้น
ค่ะ อ่า
ขนาดระดับบุคลากรยังรู้สึกกันอย่างนั้นอะไรเงี้ยฉะนั้น
อืม
จึงไม่แปลกที่ทำงานหรือที่ชุมชนจะรู้สึกอะไรเงี้ยแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแหละฮะว่าเราต้องรู้มากขึ้นแล้วว่า
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่ทางการแพทย์หรือสาธารณสุขต้องให้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนว่า
เข้าใจ
เข้าใจว่าเนี่ยมันหายแล้วไม่แพร่เชื้อแล้ว
อา